ร่องหว่างคิ้วต้องทำไงคะ ร่องหว่างคิ้ว ร่องหว่างคิ้วเนี่ย เกิดจากการขมวดคิ้วเนาะ การขมวดคิ้วที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ตลอดเวลาบ่อยๆ ทุกวันทุกวัน มันเลยทำให้เกิดร่องของคอลลาเจนหายไปตรงนี้ค่ะ ของหมอก็เป็น ทีนี้การป้องกันก็คือถ้าเราเริ่มจะเห็นนิดๆเนี่ย ให้เราบล็อกกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มันอย่าขมวดเยอะ เราเลยต้องใช้การแก้ปลายเหตุก็คืออะไร ฉีด botox บล็อกมันไว้ อย่าให้มันขยับนะคะ พอบล็อกมันไว้สักระยะหนึ่งไอ้ร่องตรงเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะซ่อมแซมตัวเองเนาะแต่บางครั้งถ้ามันเป็นจนลึกจนแบบเป็นรอยพับแล้วอ่ะ อันเนี้ยไม่สามารถซ่อมแซมได้ด้วยตัวเองด้วยการฉีด botox สมมติฉีด botox ไปเสร็จ มันยังเป็นร่องอยู่ ก็อย่าไปว่าคุณหมอเขานะ ว่าคุณหมอฉีดแล้วยังเป็นร่องอยู่เลยมันก็ต้องเป็นร่องสิคะ เพราะว่าแต่ถ้ากล้ามเนื้อไม่ขยับโอเค คุณหมอก็ฉีดถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดมันขมวดไม่ได้แล้ว แต่อีร่องนี้ยังอยู่ อันนี้ต้องแก้ที่หนัง คือผิวหนังบริเวณนี้ เกิดร่องถาวรขึ้นมาแล้ว วิธีการแก้ฉีดฟิลเลอร์ได้ไหม ขอบอกว่าอย่าห้าม <laughs> ขอโทษนะ ใครจะหลับแล้วหมอกระตุ้น ห้าม ห้ามฉีดฟิลเลอร์ เข้าไปในหนังตรงนี้เด็ดขาดเลย ยิ่งกว่าจมูกอีก ถ้าฉีดแล้วต้องโดนด่าหมอคนไหนฉีดเรียกมาด่าเลย เพราะว่าอันตรายมาก อันตรายมาก ตรงนี้เส้นเลือดเยอะมากนะคะ ห้ามเป็นแบบ the must ห้าม ถ้าเกิดใครทำคนไข้ขาดเลือดตรงนี้คือแบบโดนรุมประณาม <laughs> เนอะเพราะใครๆเขาก็รู้กันว่าอย่าฉีดนะ หรือแม้กระทั่งถ้ามีหมอมีอัลตราซาวด์หมอก็ไม่ฉีด เพราะว่าเส้นเลือดมันแบบฝอยๆ เล็ก ๆ เป็นแบบร่างแหโครงตาข่ายอ่ะเนอะมีโอกาสเข้าแบบ 99% อะไรเงี้ย อย่าเสี่ยง ห้ามเสี่ยงนะคะ เพราะนั้นมีร่องหว่างคิ้ว บล็อกกล้ามเนื้อก่อนเลย เพื่ออะไร เพื่อหยุดยั้งการที่มันจะพับแล้วมันจะแย่ลงไปกว่าเดิม